สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today ตากะละวละคำ แสงธรรมนำชีวิต บทเพลงแห่งความรัก ผู้ประจำวัน Amazing Math ผู้บริหารพบนักเรียน หยุด 5 นาทีเพื่ออ่านถวายเจ้าฟ้ายอดนักอ่าน ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจคนรู้ด้วยสำนวนว่า ว่าวเหลิงลม อ่านว่า ว่าวเหลิงลม หมายถึง อาการที่หลงระเริงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเพลินจนลืมตัว ตัวอย่างประโยค หล่อนเป็นเด็กต่างจังหวัดแต่ไม่ทันไรก็กลายเป็นว่าวเหลิงลม มัวแต่หลงไปกับแสงสีในเมืองกรุง ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ สำนวนว่า ว่าวเหลิงลม อ่านว่า ว่าวเหลิงลม หมายถึง อาการที่หลงระเริงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเพลินจนลืมตัว ตัวอย่างประโยค หล่อนเป็นเด็กต่างจังหวัดแต่ไม่ทันไรก็กลายเป็นว่าวเหลิงลม มัวแต่หลงไปกับแสงสีในเมืองกรุง ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจคนรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Good morning, my name is Pongsakorn. I'm grade 3. Today we are presenting conversation about food. It's show time.
Good morning, say. What do you want to eat?
I want some chicken and some salad.
What do you want to drink?
I want some juice.
Do you want some cake?
No, thank you.
Do you want some ice cream?
Yes, please.
Wait a moment, please.
Goodbye.
Goodbye.
Good morning, everyone. My name is Prim. Our Tagalog word today is Sara. Sara. Reading Sara in English. Quote. We will use quotes in a sentence. Lisa and Peter close the gate in morning. Again, our Tagalog word today is Sara. Reading Sara in English. Quotes. We will use quotes in a sentence. Lisa and Peter close the gate in morning. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวันคือ มหาปุริสภาวัสสะรักขะนังกรุณาสะโห แปลว่า ทนดูดายไม่ได้เพราะกรุณาเป็นลักษณะของมหาบุรุษ ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า มหาปุริสภาวัสสะ รักขะนังกรุณาสโห แปลว่า ทนดูดายไม่ได้เพราะกรุณาเป็นลักษณะของมหาบุรุษ ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการบทเพลงความรักวันนี้ ขอเชิญรับฟังบทเพลง บ้านเกิดเมืองนอน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแหลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเย็น อยากเห็นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่นก่อนนั้นเคยแตกสามสานเซน แม้กระนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง ถ้าธงไตรลงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงชาติธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
เมื่อครั้งเยาว์วัยใครขับกล่อมเจ้าบรรจงจูบเบาๆตรงฝ่าเท้า น้อยๆเฝ้าเลี้ยงดูแลตั้งแต่ตีนเท่าฟ้าหอย เทใจเฝ้าคอยวันที่เจ้าเติบโต จะเป็นอย่างไรเมื่อเจ้าเติบใหญ่ขึ้นมา ดีชั่วเก่งกล้ามีการศึกษาสวยโก ลืมตัวโบยบินเมื่อมั่งมีใหญ่โต โอหังยโส คุยโวโออวดดี จะเป็นอย่างไรใครก็ไม่อาจห้ามเจ้า ขอเพื่อนหนุ่มสาวผู้ได้ฟังเพลงนี้ก้มลงมองตรงฝ่าเท้าก่อนคิดจะทำชั่วดีสองตีนของเจ้านี้และที่พ่อแม่เคยจูบมัน ยังจำได้ไหม ใครเคยพร่ำสอนยามเจ้า จะนอนใครกล่อมให้หลับฝัน ใครคอยห่วงใย เจ้าได้ทุกวี่วันใครคนร้าวรานเมื่อเจ้านั้นเสียน้ำตา เจ้าเป็นเด็กดีพ่อแม่ก็ภูมิใจ ถ้าเจ้าเป็นผู้ร้ายคงไม่มีใครปรารถนา รอยจูบบนฝ่าเท้าเพราะรักเจ้าเกินกว่าฟ้าแล้วสิ่งใดเหล่านาเจ้าจะหามาตอบแทน ยังจำได้ไหม ใครเคยพร่ำสอนยามเจ้า จะนอนใครกล่อมให้หลับฝัน ใครคอยห่วงใย เจ้าได้ทุกวี่วันใครคนร้าวรานเมื่อเจ้านั้นเสียน้ำตา เจ้าเป็นเด็กดีพ่อแม่ก็ภูมิใจ ถ้าเจ้าเป็นผู้ร้ายคงไม่มีใครปรารถนา รอยจูบบนฝ่าเท้าเพราะรักเจ้าเกินกว่าฟ้าแล้วสิ่งใดเหล่านาเจ้าจะหามาตอบแทน
สวัสดีคณะครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้รายการ Amazing Math คุณครูใจวันพวงสมบัติ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับใบงานใบความรู้ในวิชาคณิตศาสตร์ที่น่าสนใจในหลาย ๆ รูปแบบนะคะ นอกจากนักเรียนจะ ชอบในวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งอาจจะมี เฉพาะตัวเลขบวกลบคูณหาร แต่คุณครูก็จะมีใบงานที่น่าสนใจมากกว่านั้น ซึ่งเอาไปบูรณาการกับวิชาศิลปะได้นะคะ ใบงานอันแรกนี้จะมีเกี่ยวกับตัวเลขล้วนๆเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นใบงานที่มีรูปภาพประกอบ พอนักเรียนคิดเลขเสร็จนักเรียนก็อาจจะระบายสีรูปภาพ เพื่อผ่อนคลายนะคะ ต่อไปก็มีใบงานเกี่ยวกับเงื่อนไขในวิชาคณิตศาสตร์ จากตัวเลข1 ถึง 100 ให้ระบายสีทุกช่องที่2ก็มีเงื่อนไขในการให้นักเรียนทำใบงานนะคะ อันนี้ก็เป็นการ ให้นักเรียนได้ ต่อจุด มีสัตว์ตัวหนึ่งมันอาศัยอยู่บนบกและในน้ำมันชอบกินเนื้อสัตว์มันคือตัวอะไรลองลากเส้นจาก1 ถึง 50ดูสิคะนักเรียน ก็จะมีความมีจินตนาการว่าเอ๊ะสัตว์ตัวนี้มันคือตัวอะไรนะนักเรียน ก็จะสามารถทำได้ ต่อไป อันนี้เป็นภาพต้นไม้แต่เราสามารถบูรณาการเข้ากับวิชาคณิตศาสตร์คือให้นักเรียนแต่งโจทย์นะคิดโจทย์ขึ้นมานะนักเรียนก็สามารถคิดโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ได้ในหลายๆรูปแบบนะโจทย์ปัญหาละคนบวกลบคูณหารนักเรียนก็สามารถฝึกฝนในวิชาคณิตศาสตร์ได้หลายรูปแบบนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนที่เป็นใบงานใบความรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ ต่อไปนี้ก็เป็นผลงานของนักเรียน ที่นักเรียนทำผลงานออกมานะคะ นักเรียนก็จะชอบมากเลยนะ ได้มีความสุขในวิชาคณิตศาสตร์ด้วยได้ใช้ในวิชาศิลปะด้วยนะคะเป็นผลงาน นักเรียนก็ตั้งใจดูว่าเอ้ยผลงานของใครจะได้ออกรายการ Amazing Math นะก็ทำได้สวยงามทุกคนก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างใบงาน นักเรียนสามารถทำได้ดีมากเลยนะ คุณครูก็ขอชื่นชมนักเรียนนอกจากนักเรียนจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์อย่างมีความสุขแล้วนักเรียนก็สามารถทำผลงานออกมา ได้น่าสนใจมาก อันนี้ก็จะเปิดไวๆอันนี้เป็นโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ นักเรียนก็สามารถคิดโจทย์ คณิตศาสตร์ลงไป ในต้นไม้ เป็นผลงานที่สวยมาก นักเรียนก็มีความสุขในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งคุณครูก็พยายามหาใบงานใบความรู้ที่มีประโยชน์มาให้นักเรียนนะคะ อันนี้อีกภาพหนึ่ง คุณครูใจวันก็ขอชื่นชมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถและตั้งใจในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์เป็นอย่างดีนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคณะคุณครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะคะ พบกันสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2564 นะคะสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 2 ของสัปดาห์ เราจะสังเกตเห็นว่าในทุกระดับชั้น จะมีการเข้มงวดในเรื่องของการทดสอบในการเก็บคะแนนไม่ว่าจะเป็นในชั้นเรียน หรือไม่ว่าจะเป็นการทดสอบภาคสนามเพื่อเตรียมตัวสอบ ในการเข้าศึกษาต่อหรือว่าแม้กระทั่งเป็นการทดสอบเพื่อวัดความรู้ความสามารถนะคะทีนี้ ในการทดสอบนั้นมันมีความสำคัญกับนักเรียน ทุกคนเพราะว่าเป็นการวัดความรู้นะคะแต่เราควรจะไม่ลืมว่า ในความรู้นั้นจะต้องมีคุณธรรมควบคู่กันไปด้วยนะคะความรู้คู่ คุณธรรมนะคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จในการเรียนได้เนี่ยจะสังเกตว่าคุณครูทุกชั้นจะเข้มงวดในเรื่องของการเตรียมตัว อย่างไร นะคะสำหรับเรา เตรียมตัวอ่านหนังสือเตรียมตัวกาย คำว่ากายคืออะไรเตรียมตัวร่างกายของเรานั่นเองนะคะเตรียมตัวร่างกายให้พร้อมสำหรับในการทดสอบในระดับต่างๆทีนี้ในการเตรียมตัวนั้นนอกจาก เราเตรียมตัวในด้านของวิชาการแล้ว เวลาควบคู่กับการเตรียมตัวนั้นมีสิ่งสำคัญมากเพราะว่าเวลาของแต่ละคนนั้น24ชั่วโมงเท่ากันการบริหารจัดการเวลานั้นเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ อยากจะฝากนักเรียนว่าในขณะที่นักเรียนได้รับความรู้ในชั้นเรียนนั้น ทุกคน มีวิธีการเรียนรู้มีวิธีการเตรียมตัวที่แตกต่างกันเราจะสังเกตมองเพื่อนด้านซ้ายของเรา บางคนจด เรามองเพื่อนด้านขวาของเราเอ๊ะทำไมบางคนขีดเขียน แต่บางคนนั่งนิ่งๆอันนั้นคือเรียกว่าเทคนิควิธีการนะคะทีนี้เมื่อเทคนิควิธีการของแต่ละคนมีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนั้น การถ่ายทอดความรู้ของคุณครู หนึ่งท่านหนึ่งคนหนึ่งวิธีการการรับรู้นักเรียนหลายคนหลายวิธีการฉะนั้นมันจึงมีความโดดเด่นของแต่ละคนแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราเอาความโดดเด่นของการเตรียมตัวของเรานั้นมาจูน ลักษณะมารวมกัน นะคะมาแชร์ความรู้ความสามารถกันนักเรียนก็จะได้องค์ความรู้อีกมากมายจากเพื่อนๆนอกจากคุณครูนะคะก็ขอฝากนักเรียนด้วยนะคะต่อไปสำหรับการติวไม่ว่าจะเป็นของระดับชั้นต่างๆโดยเฉพาะของพี่ป.6 นะคะเป็นการติวเพื่อรับความรู้ในการเข้า ทดสอบเพื่อศึกษาต่อในชั้นมัธยมต่อไปนะคะการศึกษาในระดับประถมก็เหมือนกับการแข่งขันวิ่งมาราธอนระยะยาวไกลนั่นเอง นะคะเพราะว่าถามว่ายาวไกลอย่างไร กว่าจะถึงเส้นชัยกว่านักเรียนจะจบประกอบอาชีพตามที่นักเรียนตั้งหมายไว้เนี่ยมันค่อนข้างที่ยาวไกลเวลาจึงมีส่วนสำคัญกับนักเรียนมากๆกับการเตรียมตัวแล้วก็กับการเรียนรู้นะคะรองก็ขออยากให้นักเรียนทุกคนนั้นใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ให้สูงสุดกับการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นวิชาใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นวิชาการหรือวิชาชีพหรือแม้กระทั่งทักษะชีวิตนะคะมันควรจะบูรณาการไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนจะถึงวันที่ 3 มีนา เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง นั่นก็คือวันสัตว์ป่าและวันพืชป่าโลกนั่นเอง วันนี้รายการหยุดอ่าน5นาทีจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับวันอนุรักษ์สัตว์ป่าโลกกันค่ะ วันอนุรักษ์สัตว์ป่าโลก หรือวันสัตว์ป่า และวันพืชป่าโลกนั้นตรงกับวันที่ 3 มีนาคมของทุกๆปี มีเป้าหมายเพื่อให้เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลอง และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าและพืชป่าโลก ตลอดจนร่วมตระหนักถึงคุณประโยชน์ของการอนุรักษ์สัตว์ป่าและพืชป่าที่มีต่อมวลมนุษยชาติ สัตว์ป่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดำรงเผ่าพันธุ์มาตั้งแต่โบราณกาลและมีวิวัฒนาการมายาวนาน แต่ในปัจจุบันเมื่อมนุษย์มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น สัตว์ป่าหลายชนิดถูกล่าจนสูญพันธุ์ เพื่อเป็นการตระหนักถึงความสำคัญของสัตว์ป่า และให้คนหันมาอนุรักษ์สัตว์ป่ามากขึ้น จึงมีกำหนดวันอนุรักษ์สัตว์ป่าโลกขึ้นค่ะ ที่มาของวันอนุรักษ์สัตว์ป่าโลก เกิดมาจากวันที่ก่อตั้งภาคีอนุสัญญาไซเตสเมื่อวันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2516 เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักถึงให้กับ กลุ่มประเทศภาคีอนุสัญญาไซเตส 178 ประเทศในการอนุรักษ์ทรัพยากร สัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อประโยชน์แห่งมวลมนุษยชาติ สำหรับประเทศไทยนั้นเริ่มจัดงานอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปี พ.ศ. 2557 โดยกรมอุตุวิทยาแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้จัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าและพืชป่า เพื่อให้เยาวชนและผู้สนใจได้ศึกษา ซึ่งเป็นการปลูกฝังให้รักและหวงแหนธรรมชาติ นอกจากนี้ในหลาย ๆ จังหวัดยังได้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ และการสัมมนาต่าง ๆ ด้วย เพราะถึงเวลาแล้วที่มนุษย์ซึ่งเบียดเบียนธรรมชาติ ต้องหันมาอนุรักษ์และดูแลสิ่งมีชีวิตร่วมโลกของเรากันค่ะ อย่างจริงจังเสียที แล้วในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันอนุรักษ์สัตว์โลก เพื่อนๆสามารถช่วยกันดูแลสัตว์ทั้งหลายได้ ง่ายๆแค่เพียง ไม่ไปเบียดเบียนหรือรังแกพวกเขาค่ะ แล้วพบกับรายการอยู่ใน5 นาทีได้ใหม่ภายในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บา
ไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา